ก็ดูราชบุรีราชบุรีโต้กลับเร็วมาเลยครับริมเส้นฝั่งขวาข้างหน้าเขาเติมมาสองคนแล้วนะครับ มาจังหวะนี้ระวังนิดเอาตัวที่สามโอ้ไม่มีใครคุมเลยครับ อ้าย ต้องยอมนะครับลูกนี้ ดูโต้กลับลูกนี้แหละครับที่ต้องเรียกว่ายอมเลยครับดูตัวที่สามนะครับตัวที่สามโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้มาอัดไปตุ้มเดียวถึงแม้เราจะปัดได้แต่ก็มันด้วยความแรงความเร็วครับจนเบียดเสาในเข้าไปอีกอ่ะ ลูกนี้ผมแบบเสียดายจริงๆลูกนี้ต้องยอมครับว่าเราพอตำแหน่ง แบ็กซ้ายมันหลุดก็จะเป็นอย่างนี้ทุกทีครับ พอดันขึ้นแล้วลงมาเสียตำแหน่งก็ตามไม่ทันก็จบครับ หลายๆทีมก็โจมตีจุดอ่อนเราอยู่นะ แต่ไม่เป็นไรเรายังมีเวลาอีก ก็ดูว่าเราจะโต้กลับได้ไหมชัยวัฒน์ผ่านมาผ่านลูกนี้มาแล้วไปได้ นึกไปเอาอีกทีโอ้ ไม่ได้แล้วครับก็มาดูภาพช้านะครับว่าฟาวไหม อ่าไม่ฟาว ลูกนี้เราตัดเกมบุกของราชบุรีได้นะครับดูซิว่าจะทำยังไงพิธีวัฒน์พิธีวัฒน์ ผ่านมาให้บิวบิวเปิดได้ไหมโอ้ ติดอ่ะ ศิวกรเปิดมาอืมไม่ได้ครับเอามีคนเจ็บคนหนึ่งก็ประธานท่านก็กำลังนั่งคิดว่าจะแก้เกมยังไงอยู่นะครับ ก็เกมเราตัดเกมโชว์ผ่านมาให้ศิวกรศิวกรไปคนเดียวได้ครับไปคนเดียวได้ไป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 โอ้แต่จากด้านหลังนะครับใบเหลืองหรือใบแดงครับนี่ ใบเหลืองครับโอ้แต่จากด้านหลังนะครับลูกนี้ ก็มาดูที่ศิวกรโดนเตะนะครับเตะจากด้านหลังเลยนะครับไม่โดนบอลเลยสักแอะ ก็ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บท้ายเกมครึ่งแรกแล้วนะครับดูว่ากรรมการจะเป่าหมดเวลาตอนไหน กรรมการก็เป่าหมดเวลาครึ่งแรกครับ ก็เอกนิษฐ์ปัญญากับ ตัวโชติพัฒน์พุ่มแก้วก็จะลงมาแทนฟิลิปเป้ กับชัยวัฒน์บุราณนะครับ ก็ลูกนี้เราตัดได้โต้กลับได้แม่พิธิวัฒน์ทำไงพิธิวัฒน์ผ่านยาวมาให้ศิวกรฟิกรมองซ้ายเอกนิษฐ์ขอบอลศิวกรวิ่งเข้ากลางครับมีคนเติมเกมขึ้นมาศิวกรผ่านมาเอกนิษฐ์โอ้สุดปลายเท้าไม่ได้ครับอืม เสียดายเสียดายเอ้ายังแย่งได้อยู่บินเนอร์ โชติหุ่นโอ้ย เสียดายอ่ะ อืมผมนึกว่าจะได้แล้วครับ ลูกนี้ลองดูนะครับนานๆผมจะเห็นว่าโชจีฮุนยิงระยะแถวสองแบบนี้ อ่าเสียดายครับ ก็ โต้กลับอีกแล้วครับพิธิวัฒน์ทำไงให้เอกนิตเอกนิตเงยหน้าเงยหน้าแม่ติดพิธิวัฒน์ปั่นเข้าไปบิวโรซิเมา ชาร์จประตูครับฟาวครับลูกนี้ อ๋อลูกนี้เราฟาวจริงครับ โยนลึกไปหน่อย ฟาวจริงๆครับฟาว มาดามไฮครับนั่งอยู่ข้างบน นี่ก็มาดามของราชบุรีสองวัยต่างกันแหละครับสองคนสองวัย อืม ทำไง พิธีวัฒน์ยัดเข้าไป ผ่านเอาตายแล้วลูกนี้ ลองกิว หน้าไม่ ย้อนหลังมายังไม่เป็นใจอีก โอ้หลุดระวัง ชิปหายแล้วเอ้ยโอ้โชคดีเลยครับ อัครวินก็เปลี่ยนตัวลงมาแล้วก็เอาจอนเปลี่ยนตัวลงมาด้วยนะครับโดยเอาศิวกรกับโชจีฮุนออก ในช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายจะทำไงอัครวินมองเพื่อนแล้วก็โยนหลุดไปเลยครับอ่าเหลือเวลา ยี่สิบ นาทีครับ ก็ดูลูกนี้เสียวเหมือนกันนะครับฟิลิปโรเลอร์ยิง ก็ดูว่าทำยังไง พิธีวัฒน์เปิดบอลให้ มาแถวสองโชติพัฒน์ครึ่งหลอกยิงโอ้ยนอ ดูลูกภาพช้านี่ครับโชติพัฒน์ครึ่งนิดนึงแล้วก็ยิงแม่ ขอโทษเพื่อนเลยครับ เกมกลางสนามทั้ง ราชบุรีนี่ก็เริ่มที่จะใช้เกม ตั้งโซนนะครับไม่ได้วิ่งเพสซิ่งเหมือนครึ่งแรกเรามีโอกาสแล้วทำได้ไหม ทันอยู่ เงยหน้ามองเพื่อน ทำยังไงเอกนิตเอกนิต เอกนิตมาสุดท้าย สนุกการถิ่นจอมครับ ใช่ไหม ช่วงนี้ยิงเข้าก็ต้องเฮดังไม่ได้แล้วมี วี อาร์ อะไรอีกงง ไม่น่าจะมี วี อาร์ ครับ <sighs> หำประธานกู ก็ ไม่น่าไม่น่าจะมี วี อาร์ ครับคงจะให้เป็นประตูครับลูกนี้ จากความขยันเอกนิตเลยนะครับเงยหน้ามองเพื่อนมาวิ่งหลอกไปตัวสันการวิ่งเข้ามาซ้ายเต็มเต็มเลยครับ ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับลูกนี้ ตอนนี้เราก็จะมีโอกาสแซงคืนแล้วนะครับสนุกการครับสนุกการลงมาก็ แก้เกมได้เลย พิธีว่าโอ้โดนแย่มาจากข้างหลังครับถูกโต้กลับไปเอาแต่เครื่องแล้วอันตรายแล้วอันตรายแล้วระวังระวังเขาจะยิงเองหรือเปล่ายิงแล้วนะครับไอ้อืมได้ครับ ก็ลูกนี้โอโต้กลับมาเอาหลุดหลุดทั้งยวงเลยครับ อันตรายแล้วเขาเงยหน้ามีคนวิ่งเติมมาแล้วระวังอืมดีนะครับบอลมันย้อนหลังไปหน่อยเลยโชคดีหน่อย ลูกนี้ราชบุรียังทำเกมบุกอยู่นะครับเอ้า มือหรือว่าฟาวนี่ ยกเท้าสูงอ่ะแล้วเราวิ่งเข้าไปประท้วงอะครับ แต่ตอนนี้ลูกก็เข้าไปแล้วนะ จะไม่รู้ว่าจะมี วี อาร์ หรือดูไหมกรรมการกำลังเช็คอยู่นะครับ คงต้องเช็ค วี อาร์ กันนะครับดูดูดูภาพช้านะครับว่าฟาวตรงไหน โอ้หน้าครับ แขนนะครับ กรรมการจะให้ไหม แต่ดูจากตรงนี้คือเอามือฟาดหน้าเลยนะครับ กรรมการเช็คจาก วี อาร์ แล้วให้ใบเหลืองนะครับที่เอามือฟาดหน้านั่น ก็รับใบเหลืองไปนะครับก็จะทำได้ไหมว่าสันโยนบอลเข้ามา เอา ไล่บอลลูกนี้โอ้เราฟาวครับ เจ็บไหมเนี่ยเอ้า โมโหเรื่องอะไรกันนี่ก็ดูภาพช้านะครับ จอนนะฟาวอะครับจอนน่าจะได้ใบเหลืองนะครับแต่ว่าสันไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับแต่ว่าก็ เอาอารมณ์ลงตรงวสันเนี่ย <laughs> ตลกอะ ดูเหมือนจอนนี่น่าจะโดนใบเหลืองแน่ครับดูจากตรงนี้เนี่ยไม่โดนบอลเลยครับ แล้วก็กำลังจะโต้กลับด้วย อ๋อเหลืองครับกรรมการยกให้ไปละ ดูเหมือนจะทดเวลาบาดเจ็บสี่นาที ก็เหลืออีกไม่ถึงสามนาทีสามนาทีครับดูว่าเป็นยังไงสลาฟุตอินพลาดแล้วนะครับ ระวังดูดูคนเอาเขามีอ๋อมีคนที่สองอีก ระวัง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 ยิงปัดเออประตูได้อยู่ครับ ก็มาดูช่วงสามสิบนาทีสุดท้ายนะครับ เอาเราไม่ได้ทุ่มทุ่มเร็วแล้วคาราบูเอวสันช้าๆจะเอาช้าเออไม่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 โดนบอลนะครับโดนบอลไม่ได้โดน นักแข้งนะครับโดนบอลแหม จะชี้กันดีๆครับโดนบอลโดนบอลโอ้โหนี่แกจะเอาจุดโทษอีกเหมือนกับวันที่ประจวบไงก็ไม่รู้ เสียวเลยผมอ่ะ ก็น่าจะเป็นเตะมุมสุดท้ายระวังเออ กรรมการทำไงเป่าหมดไหมอ่ะกรรมการเป่าหมดก็จบครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเราก็คงอยู่อันดับเดิมยังยังนำหน้าราชบุรีอยู่ ก็จะกลับมาเตะบ้านเราแล้วแฟนบอลเข้าดูได้ในวันพุธที่สี่นะครับเปิดบ้านเจอชลบุรีเจอกันวันนั้นครับ ถือว่าวันนี้เด็กทำดีแล้วครับหำกรรมการ <laughs> หำประธานนี่ไม่หายครับแต่กรรมการแล้วช่างแม่งเถอะปล่อยไป